หยุดตรงไหนใช้ชีวิตแบบนั้นไปเลยลุย เมืองญี่ปุ่น พิซซ่ายักษ์ เดินจนหลงกันเลยนะคะ เอาน้องชีไซ
ดาก้าครับครับช่วงนี้ดาก้าปิดเทอมแม่มีอะไรสนุกสนุกมาให้ดาก้าทำอยากรู้ปะ
แล้วอยากรู้ครับ
มันเกี่ยวกับลูกโลกใบนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถออกไปเที่ยวต่างประเทศได้แม่ก็เลยคิดไอเดียว่าถ้าเกิดดาก้าหมุนลูกโลกนี้นะแล้วหยุดที่ประเทศอะไรนะเราจะใช้ชีวิตแบบประเทศนั้นเลยเราจะใช้ชีวิตแบบประเทศนั้นเลย
ครับ จริงเหรอครับแม่
ใช่แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำได้ที่เมืองไทยนะเอาไหม
เอาอะครับเราทำตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ทำเลยเดี๋ยวดาก้าหมุนเลยแต่ว่าก่อนที่จะไปดาก้าก็จะต้องใส่ไอโม่ก่อน
โอเคครับ
นะจะได้ไปเที่ยวแบบอุ่นใจหน่อยเนาะ
เย้ ครับ
โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มที่แรกกันเลยนะ
ครับ
ดาก้าหมุนเลยครับ
เอาเลยครับ
แอฟริกาใต้
ว้าว
ดาก้าครับเราจะได้กลับไปใช้ชีวิตแบบแอฟริกาใต้อีกทีนึง
ใช่ครับแล้วเราจะทำยังไงอะ
แม่มีไอเดียเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ไปเลยครับ
This time for Africa.
ไรโน เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารยีราฟกันใกล้ๆเนาะ โอ้นี่รถให้อาหารสิงโต
หืม
คิดถึงแอฟริกาใต้ไหมครับดาก้า
คิดถึงเลยครับ
ตอนนี้เขากำลังโหลดเอาอาหารขึ้นรถอยู่นะคะเด็กๆรออาหารกันใหญ่เลยครับดาก้าโอ้โห หิวแน่เลยอ่ะโอ้โห ปีนกันไปเลยตัวใหญ่มากเขาให้ผู้หญิงทานก่อนนะนี่ Lady First น่ารักเห็นไหมโอ้โหกระโดดทีนี่รู้เลยนะว่าตัวใหญ่กว่าคนหลายเท่าเลยอะทานเรียบร้อยมากเขาเดินมาหาเราแล้วโอ้หิว คาบไก่กันมาเลยเขารับอาหารแล้วเขาก็มานั่งทานกันเองเนาะเป็นระเบียบมากขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยนกตลกดีอ่ะคืออยากจะทานด้วยไม่กลัวเขาอาจจะเป็นเพื่อนกัน งำดูผมหน้าม้าสิ
กดได้ไหม เย้ จะพังนะครับ
ตกใจ ของปลอมหนูของปลอม ลูกสิงโตน่ารักมากขออุ้มหน่อยครับ นกก็ดูน่ารักดีนะลูกเนาะเขานิ่งๆเนาะ
ครับ
น้องท่าทางจะหิวนะคะให้ปุ๊บหมดปั๊บเป็นไอดอลในการกินผักเลย
สวยจังเลยอ่ะ ใช่มอถ่ายรูปดีกว่า โอเคสวย
ระหว่างที่กำลังเดินกันเพลินๆ น้องลิงโคโลบัสวิ่งเล่นอยู่ด้านบน
โอ้น้องยงตี
น้องชีไซ
เข้าเลย
เล่นเปียกหมดเลย เช็ดเลนแป๊บนะคะ
เราลองหมุนแล้วเปลี่ยนที่บ้างดีไหม
เอาเลยครับ Let's go.
โอเค อ่ะดาก้าหมุน ไหน
โอ
เกาหลี
้
โอ้โห สบายเลยเกาหลีมีหลายที่ทั้งกินซื้อของช้อปปิ้ง หลายอย่างเลย แต่ก็อยากทำอะไร
Yeah. โอ้โห ไม่ต้องไปไหนเลยครับ ทำตรงนี้ก็ได้
ทำอะไรอะตรงเนี้ย ไม่เอาว่าหมุนอีกแล้วแม่อยากไปจริงๆอ่ะอยากไปเที่ยวที่แบบมันตรงตามนี้จริงๆอ่ะแล้วก็จะหมุนหรือให้แม่หมุน
อืมให้แม่หมุนก็ได้ครับ
ให้แม่หมุนบ้างนะโอเค ญี่ปุ่น สบายเลย
เนี่ย
แม่ดูว่าจะพาไปที่ไหน
ไปเลยไหมครับ
ไปเลย
ไปเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฮาราจูกุเนาะมันก็คล้ายๆญี่ปุ่นนะ
ครับ ก็คล้ายๆนะครับ
เนาะบรรยากาศคือใช้ได้นะมีพวกต้นไม้ญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เป็นญี่ปุ่นเดี๋ยวเราไปดูกันไหม
ครับ
แล้วก็ลองกินอาหารที่นี่ด้วยดีไหม
ผมหิวแล้วนะครับ
โอเค
ไปกันเลยครับ
ไป
ได้บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะ ครั้งแรกกับราเมงภูเขาไฟ
เขาให้จับเวลานะคะเวลาเขาครอบฝาไว้ถ้าเกิดนาฬิกาทรายหมดด้านก็คือเราเปิดทานได้เนาะ เขาบอกว่าที่ให้ครอบไว้หนึ่งนาทีอ่ะน้ำซุปจะได้เข้าเส้นแล้วก็จะได้แบบทานแล้วทุกอย่างมันจะกลมกล่อมนะคะเคล็ดลับ
มีแรงแล้วเดินเล่นต่อค่ะ
น่ารักอ่ะไม่เคยเห็นนะซาลาเปารูปโดราเอมอน
Yeah
เนาะซื้อฝากพ่อไหม
ได้ครับ
เนาะไม่รู้ข้างในไส้อะไรเดี๋ยวลองซื้อฝากพ่อหลุยนะคะ
Let's go.
ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาทักทายนะคะ
เฮ้ย สวยจังเลยอ่ะ ใช้โมดถ่ายรูปให้พ่อดูดีกว่า
อ้าวดาก้าส่งรูปมานี่อ่ะเขาไปเที่ยวไหนกันเนี่ยเดี๋ยวแชทถามดีกว่าดาก้าอยู่ที่ไหนครับลูก ทำไมยังไม่ตอบอ่ะเอ๊ะแต่ในแอปมันดู location ได้นี่กว่าเดี๋ยวกดดูซิว่าดาก้ากับแม่โบเขาอยู่ที่ไหนกัน อ๋อเขาอยู่ในเมืองญี่ปุ่นที่กรุงเทพนี่เองนึกว่าไปเที่ยวต่างประเทศนะเหมือนนะเนี่ย
รูปนี้สวยดีนะลูกเนาะน้ำเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะน่าจะหนาว เอ้าดาก้า ดาก้าไปไหนอะลูก
แม่ทำด้วยไหมครับ แม่เอ้า แม่หายไปไหนแล้วอ่ะ งั้น วิดีโอคอลหาแม่ดีกว่า
เอ๊ะดาก้าอยู่ตรงไหนอะ อ่ะ ดาก้าวิดีโอคอลมา ดาก้าครับ
โหครับแม่
อยู่ตรงไหนอะลูก
อ๋อผมอยู่ที่ศาลเจ้าครับ
อยู่ตรงศาลเจ้าเหรอลูก แม่ก็อยู่ตรงศาลเจ้านะ
เอ้า ตรงไหนอะครับผมไม่เห็นนะครับ
ตรงเนี้ยลูกตรงศาลเจ้าอะ ดาก้าอยู่ตรงไหนอะแม่อยู่ด้านหน้าเลยอะลูก
เอ้าแต่ผมก็อยู่ที่ด้านหน้านะครับแม่ เอ้า
แม่ก็อยู่ตรงนี้อะ
เอ้าผมก็อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ
แม่ก็เดินวนมาหลายรอบแล้วนะลูกแม่ว่าดาก้าหยุดอยู่ที่เดิมนะเดี๋ยวแม่เดินหาเอง
อ๋อโอเคครับครับ แม่ครับ
เอ้า
กว่าจะ
เดินจนงงเลย
กว่าจะเจอครับ
ดีนะมีไอโม่ เราเปลี่ยนที่ไหม
โอเคครับ
ไปที่อื่นบ้างไหมไปเลยครับงั้นหมุนลูกโลก
หมุนเลย
อิตาลี
โอ้
แม่มีที่เด็ดแม่ว่าดาก้าต้องชอบแน่ๆ
อืมจริงเหรอครับไปเลยครับ
จริงเดี๋ยวไปดูนะคะว่าแม่โบจะพาดาก้าไปที่ไหนนะคะ
อย่า
พิซซ่าที่ทำสดๆ ซอส homemade และโรยชีสเยอะๆนะคะ ว้าว ชิ้นใหญ่มาก ดาก้าตื่นเต้นมากนะคะที่จะได้ทานพิซซ่าชิ้นยักษ์ชิ้นนี้
ว้าว วันนี้แม่โบพามาทานพิซซ่านะคะ เพราะว่าพิซซ่าเนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศอะไรลูก
อิตาลี
อิตาลีแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าทำเป็นแบบพิซซ่าที่เป็นสไตล์อิตาเลียนจริงๆแล้วก็ดูดิยักษ์มากอ่ะเดี๋ยวจะลองชิมนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเพสโต้สีเขียวเพราะเป็นใบโหระพาแต่เป็นสไตล์ของอิตาเลียนนะคะ ที่จริงอ่ะเขาบอกว่าเวลาทานพิซซ่าต้องพับพ่อหลุยบอก ว้าว อืม ก็ใช้ได้นะ นะมันก็ชอบนะ
ใช่ครับ ขอขอนะ
โอเคครับ อืมแม่ชอบอ่ะได้กลิ่นใบโหระพาแล้วนึกถึงหอยลายหอยลายหอยลาย แต่อร่อยนะอร่อย
อ่าสวัสดีครับดาก้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ดาก้าไปเที่ยวไหนมาครับ
ก็ผมไปดูสัตว์ไปญี่ปุ่น
อ๋อ ไปญี่ปุ่นด้วย
แล้วผมก็ไปกินอาหารอิตาเลียนด้วยครับ
อิตาเลียนว้าวใช่ขอบคุณมากนะที่ดาก้าส่งรูปมาให้พ่อดูจากนาฬิกา imoo ของดาก้า
ครับ
นะแต่ว่าที่พ่ออุ่นใจมากที่สุดเนี่ยคือพ่อสามารถเปิดดู location ของดาก้ากับคุณแม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนทำให้พ่อสบายใจขึ้นเยอะเลย
ครับ
นะดาก้าสนุกพ่อก็ดีใจละนะงั้นเดี๋ยวดาก้าไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวลงมาทานข้าวกัน
ครับ
บาย
บาย
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย